มาสไรเดอร์คุโรคาเงะเขาก็คือฮาเซเขามีนิสัยอารมณ์ร้อนและใช้พละกำลังมากกว่าที่จะวางแผน หลังจากไคโตะบอกว่าจะมอบล็อกซีดให้ฟรีเขาได้แปลงร่างพร้อมกับโจโนะอุจิ จากนั้นเขาจึงได้วางแผนและก็ทรยศบารอน หลังจากนั้นพวกเขาก็ฝึกซ้อมต่อสู้กันมาโดยตลอด แต่ว่าตัวของฮาเซก็โชคดีเข้าไปในป่าเพื่อจะฟาร์ม แต่ได้ไปเจอกับซังเงสึและบวกกันด้วยเลเวลของเขาที่มันต่ำต้อยทำให้ซังเงสึฟันโดนเข็มขัดไดเวอร์ของเขา และเขาก็ไม่สามารถแปลงร่างได้ และเพื่อนก็ทิ้งเพราะเขาไม่มีพลังก็หมดค่าทันทีทำให้ตัวของเขาโดนกลิ่นหอมที่น่าดึงดูดของผลไม้ในป่า และพอเขาแด็กซ์ไปเขาก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดทันที นั่นจึงทำให้เด็กๆ รวมถึงพระเอกได้เห็นความจริงเกี่ยวกับป่าว่า ถ้าเด็กซ์ผลไม้ไป เราก็จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดทันที จากนั้นเนื้อเรื่องก็จริงจังขึ้นมาทันที จากแข่งเต้นกันอยู่ กลายเป็นเรื่องสู้รบ โดยดีไซน์ของคุโรคาเงะก็มาจากลูกสน ผสมกับชุดเกราะทหารราบญี่ปุ่น